สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูออนอีกแล้วนะคะ สำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ ช่วงนี้เราก็ยังจัดเสริมเรื่องการเรียนออนไลน์ให้กับนักเรียนอยู่นะคะ เพราะว่ายังมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อยู่นะคะ อำเภอปากช่องของเรา ตอนนี้โรคโควิด -19 ก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น โรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้ทำการเลื่อนการเปิดเทอมนะคะ ของภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ออกไปอีกนะคะ เป็นเปิดประมาณวันที่ 5 กรกฎาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรออกไปไหนนะคะ ถ้ากรณีว่าจำเป็นจริงๆ เราจะต้องสวมแมสออกนอกบ้านนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองนะคะ วันนี้ คุณครูออนก็จะมาสอนบทเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการนับจำนวน แล้วก็ฝึกเขียนตัวเลข และการจำแนกเปรียบเทียบนะคะสำหรับชั้นอนุบาลปีที่ 1 นะคะ โดยคุณครูกรณิศภาเสนจันทึกเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆเริ่มเลยค่ะ เลข 1 เด็กๆอ่านตามคุณครูออนนะคะ เลข 1 เรามาเริ่มเขียนเลข 1 กันเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูออนเตรียมดินสอก่อนนะคะ เอาเป็นสีแดงนะคะ วิธีการเขียนเลข 1 เขียนยังไงคะ เลข 1 ลากเส้นเฉียงขึ้นไป ลากเส้นตั้งลงมา แล้วก็ลากเส้นนอนนะคะ ก็กลายเป็นเลข 1 เด็กๆอ่านตามครูออนค่ะ เลข 1 เลข 1 ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะลูก one one ว่า 1 ต่อไปค่ะ เลข 2 เด็กๆอ่านตามคุณครูออนนะคะ เลข 2 เลข 2 ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ two เด็กๆอ่านตามคุณครูออนค่ะ two แปลว่า 2 เรามาเขียนเลข 2 พร้อมกันนะคะ เด็กๆ เลข 2 เขียนยังไงเอ่ย โค้งหัวโค้งโค้งลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นนอนไปทางขวามือ กลายเป็นเลข 2 นั่นเองนะคะ นี่คือเลข 2 วิธีการเขียนเลข 2 นะคะ ต่อไปค่ะ เลข3เด็กๆอ่านเลข3ตามคุณครูออนนะคะ เลข3เลข3ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ three three แปลว่า3เรามาเขียนเลข3กันนะคะเด็กๆ โค้งค่ะ โค้งค่ะ โค้งข้างบน โค้งข้างล่างนะคะ ก็กลายเป็นเลข3การเขียนเลข3เป็นการที่เขียนง่ายมากนะคะ โค้ง โค้งข้างบน โค้งลงมาข้างล่าง ก็กลายเป็นเลข3แล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข4เลข4ภาษาอังกฤษก็คือ four four แปลว่า4เรามาฝึกเขียนเลข4กันนะคะ เลข4ขีดเส้นเฉียงลงมา ขีดเส้นนอนลงไป ลากเส้นตั้งลงมาค่ะ กลายเป็นเลข4เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เลข4ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข5เด็กๆอ่านตามคุณครูออนค่ะ เลข5เลข5ภาษาอังกฤษก็คือ five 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 แปลว่า5นะคะ เรามาฝึกเขียนเลข5กันนะคะ เด็กๆ ลากเส้นตั้งลงมานิดนึง โค้งนะคะ แล้วก็ลากเส้นนอนไปทางขวามือ ก็กลายเป็นเลข5นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข6เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ เลข6เลข6ภาษาอังกฤษก็คือ six six แปลว่า6นะคะ เรามาฝึกเขียนเลข6พร้อมๆกันนะคะ ลากลงมาค่ะ โค้งหัวขึ้นไปค่ะ กลายเป็นเลข6นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เลข7เด็กๆอ่านตามครูออนค่ะ เลข7 7ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ seven seven แปลว่า7นั่นเองนะคะ เรามาฝึกเขียนเลข7กันนะคะ ลากเส้นนอนลงไปทางขวามือลากเส้นเฉียงลงมานะคะ กลายเป็นเลข7นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข8เลข8ภาษาอังกฤษก็คือ eight 8นะคะ เรามาฝึกเขียนเลข8กันนะคะ โค้ง โค้งขึ้นค่ะก็กลายเป็นเลข8นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เขียนง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆต้องไปฝึกเขียนนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข เลข 9 ภาษาอังกฤษก็คือ nine nine แปลว่า 9 นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนเลข 9 กันนะคะ โค้งหัวกลมๆ ลากเส้นตั้งลงมานะคะ กลายเป็นเลข 9 นั่นเองนะคะ เขียนง่ายๆนะคะ เด็กๆต้องไปฝึกเขียนให้ได้นะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 10 เลข 10 10 ภาษาอังกฤษก็คือ ten ten แปลว่า 10 นะคะ เรามาเขียนเลข 10 พร้อมกันนะคะ เลข 10 จะมีเลข 1 กับเลข 0 คู่กันนะคะ อ่านว่าเลข 10 นะคะ เลข 1 ค่ะ ลากเลข 1 นะคะ ลากเส้นให้เลข 1 แล้วก็เลข 0 ค่ะ เห็นไหมคะ เลข 10 10 มี 1 กับ 0 นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนนะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ สิ่งของต่างๆนะคะคำสั่งบอกว่าให้เด็กๆวงกลมรูปภาพที่เล็กกว่านะคะ ในแต่ละช่องจะมีภาพที่เล็กกว่าก็ให้เด็กๆวงกลมนะคะเรามาเริ่มช่องที่ 1 กันเลยค่ะ ใบไม้ ใบไม้ ใบที่ 1 หรือใบที่ 2 คะเล็กกว่ากัน เด็กๆตอบหน่อยค่ะ ใบที่ 1 ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ มาช่องถัดมาทางขวามือค่ะ มีแอปเปิลกับ มะม่วงนะคะ แอปเปิลกับมะม่วงอันไหนเล็กกว่ากันคะ คำตอบก็คือมะม่วงนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปมีแม่เป็ดกับลูกเป็ด แน่นอนลูกเป็ดต้องตัวเล็กกว่าใช่ไหมคะ เราก็วงกลมลูกเป็ดค่ะ เก่งมากค่ะ มีดอกไม้กับใบไม้ อันไหนเล็กกว่ากันคะ ตอบค่ะเด็กๆ ใบไม้นะคะ เราก็วงกลมใบไม้นะคะ มีต้นดอกไม้กับต้นไม้สูงมากเลย อันไหนเล็กกว่ากันคะ ต้นดอกไม้นั่นเองนะคะ มีลักษณะที่เล็กกว่านะคะ มีไข่ 2 ใบ ใบหนึ่งโตมาก ใบหนึ่งเล็กมาก ก็ต้องเป็นไข่ใบที่ 1นะคะ ใบที่เล็กที่สุดเราก็วงกลมนะคะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบสิ่งของนะคะ มีหมู มีแมลงเต่าทอง เราก็วงกลมอันที่เล็กกว่าก็คือแมลงเต่าทองนั่นเองนะคะ มีนก กับมีสุนัข1ตัว อันไหนเล็กกว่ากันคะ ก็คือนกนั่นเองนะคะ เราก็วงกลมนะคะ มีผลไม้ มีสตรอเบอรี่กับชมพู่ อันไหนเล็กกว่ากันคะลูก สตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ เราก็วงกลมนะคะ มีเครื่องบิน2ลำ ลำหนึ่งอยู่ข้างบน ลำใหญ่ อีกลำหนึ่งอยู่ข้างล่างลำเล็ก เราต้องวงลำไหนคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าให้วงกลมรูปที่เล็กกว่าใช่ไหมคะ เราก็ต้องวงอันเล็กใช่ไหมคะ เครื่องบินลำเล็กนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ อันนี้เป็นเกมการเปรียบเทียบสิ่งของที่เล็กกว่านะคะ เราจะมีเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ทีนี้เรามาดูอีกเพิ่มเติมเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาฝึกการสังเกตนะคะจำแนกนะคะ สิ่งที่แตกต่างจากพวก สิ่งไหนที่แตกต่างจากพวก เขาให้วงกลมนะคะ เดี๋ยวคุณครูออนเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ให้วงกลมเอาสีน้ำเงินนะคะ รูปที่1จะเป็นถ้วยกาแฟ เด็กๆสังเกตสิคะว่าถ้วยกาแฟอันไหนที่มันแตกต่างจากพวก 1 2 3 4 อันที่เท่าไหร่คะลูก อันที่2เราก็วงกลมลงไปค่ะ มาดูกล่องของขวัญค่ะ กล่องที่1 2 3 4 กล่องไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนคะ ที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือกล่องที่1นั่นเองนะคะ เด็กๆก็วงกลมนะคะ มาดูกลองอันไหนที่แตกต่างจากเพื่อนคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะ อันที่1 2 3 หรือ4คะอันที่4หรืออันสุดท้ายนั่นเอง เด็กๆก็วงกลมนะคะ ทีนี้มาดูกล่อง น้ำผลไม้นะคะ ตัวไหนที่แตกต่างจากเพื่อน ก็คือกล่องที่3นั่นเอง เด็กๆก็วงกลมนะคะ ทีนี้เรามาดูขนมเค้กที่เขาตัดชิ้นแล้ว มีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ตัดก็คือแตกต่างจากเพื่อนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ เราก็วงกลมลงไป นี่คือแตกต่างจากเพื่อนนะคะ เป็นการฝึกทักษะการสังเกตนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่เรามาดูอันต่อไปเลยค่ะ อันต่อไปก็เป็น ลักษณะแตกต่างจากเพื่อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีดินสอแป๊บหนึ่งนะคะ อันไหนที่แตกต่างจากเพื่อนให้เด็กๆวงกลมนะคะ มีลูกฟุตบอลที่แตกต่างจากเพื่อนอยู่1ลูก ก็คือลูกที่2นั่นเองนะคะ มีหัวหอม อันที่1นะคะที่แตกต่างนะคะ มีพระอาทิตย์อันที่2ก็คือสิ่งที่แตกต่างนะคะ แล้วก็มีลูกผลไม้นะคะ มีที่แตกต่างอยู่อันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเรือ ลำนี้คือสิ่งที่แตกต่างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สิ่งเหล่านี้เป็นการฝึกการสังเกตนะคะ เด็กๆ แล้วก็อันสุดท้าย เราจะมาดูนะคะ การระบายสีตามรูปภาพที่กำหนดนะคะ เขาบอกว่าวงกลมให้ระบายสีเหลือง เด็กๆก็ไปจิ้มที่สีเหลือง ก็ระบายสีเหลืองที่วงกลมแบบนี้นะคะ วงกลมเราจะระบายเป็นสีเหลืองนะคะ วงกลมมีกี่วงคะลูก2ใช่ไหมคะ เราก็ระบาย2วงเห็นไหมคะ การระบายสีเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรง พร้อมที่จะเขียนหนังสือใน ลำดับต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไป สามเหลี่ยม ให้ระบายด้วยสีฟ้า เราก็มาคลิกที่ สีฟ้า ฟ้าหรือน้ำเงินนั่นเองนะคะ ระบายค่ะสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมที่หนึ่ง ระบายเลยค่ะลูก เด็กๆฝึกระบายที่บ้านได้นะคะ อันที่สองค่ะ ระบายเลยค่ะ เห็นไหมคะฝึกการระบายฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะอันที่สามค่ะ มีสามเหลี่ยมอยู่3อันนะคะ เราก็ระบาย3อันนะคะตามคำสั่งเลยนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ โอเคค่ะต่อไป ระบายรูปหัวใจด้วยสีแดง เราก็มาคลิกที่สีแดงนะคะเราก็จะระบายรูปหัวใจด้วยสีแดงนะคะเด็กๆระบายรูปหัวใจด้วยสีแดงนะคะ เวลาระบายสีต้องระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามและสีที่ได้ก็จะเนียนนะคะ อีกอันนึงค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ สีแดงนะคะ ต่อไปค่ะระบาย รูปกี่เหลี่ยมเอ่ยหกเหลี่ยมด้วยสีม่วงนะคะเด็กๆรู้ได้ไงว่าเป็นหกเหลี่ยมต้องก็นับสิคะ1 2 3 4 5 6เราก็มาคลิกที่สีม่วงเราก็เริ่มระบายนะคะ หกเหลี่ยมด้วยสีม่วงนะคะ เห็นไหมคะ ระบายไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ ค่ะเก่งมากค่ะฝึกระบายนะคะลูกอีกอันนึงค่ะ หกเหลี่ยมอันเล็กนะคะ โอเคค่ะระบายเลยค่ะ เห็นไหมคะก็จะเกิดความสวยงามก็จะเกิดเป็นสีสันที่น่าดูนะคะ แล้วก็ระบาย รูปสี่เหลี่ยมด้วยสีเขียวนั่นเองแล้วก็มาคลิกสีเขียวนะคะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ โอเคค่ะ อันไหนที่ไม่มีเราก็ไม่ต้องระบายนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้สนุกไหมคะกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนดูในหนังสือแล้วก็ฝึกทำตามนะคะผู้ปกครองสามารถเปิดให้เด็กๆดูได้นะคะในลิงก์ของโรงเรียนถนอมศิษย์วิทยานะคะสำหรับวันนี้พบกับคุณครูออนเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ